เป็นยังไงบ้าง
ก็ปีนี้ก็เข้าเลข3แล้วค่ะ ไม่ชินเลยเป็น
อุ้ย เขาเข้าเลข5ไปแล้วน่ะ
อุ้ยเฮ้ยแรงมากที่เลยหลักสี่นิดเดียวเอง
อุ้ย ก็เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงแหละ ก็แบบเป็นเลข3แล้วก็30แล้วค่ะ แต่ก็เป็น30ที่ happy นะ แล้วก็ healthy ด้วยค่ะ
ไปฉลองที่ต่างประเทศไหมปีนี้
ปีนี้จริงๆวันเกิดเนี่ยกลับมาแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นสัก3-4วันนะคะไปฝรั่งเศสมาค่ะ ไปเที่ยวพาคุณแม่ไปค่ะ
ตกใจไหมครับเขาเลข3แล้วแล้วแบบ
ใช่ เดียรู้สึกว่าไวมากเลยนะ
รุ่ง
เหมือนเดียยัง25อยู่เลยอ่ะเฮ้ย
โอ้ อ่ะหน้าได้อ่ะหน้าได้อ่ะ
แต่เธอได้ยังไง 25
เพราะว่า ไม่เพราะตอนไปเที่ยวอ่ะ ยังมีแบบคนที่ขายบัตรเขายังบอกเลยว่าเรายัง26หรือเปล่าเขาจะได้คิดราคาวัยรุ่นเราแบบ จะ30แล้ว
ฮบฮบ
แต่เขาบอกว่าถ้าขึ้นเลข3แล้วมันจะไปไวมากเลยนะ
มีคนบอกเหมือนกันนะคะก็นี่แหละค่ะก็เราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองมากขึ้นทุกวันนะคะ
อืม
ไปทริปนี้กับคุณแม่เป็นไงบ้างเยีย
เอาจริงๆนะก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะค่ะ ก็มีโดนล้วงกระเป๋าอะไรกันไป
ฮะ
รถไฟ cancel อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการไปเที่ยวที่มีอุปสรรคเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่เกิด
อ่า อ่า
แต่เราไปบ่อย
มา
โดน
มากครั้งนี้
ไปบ่อยมากค่ะ แต่ว่าคือด้วยความที่คุณแม่เขามีความน่าเอเชียสูงมากเขาจะเป็นเป้าอยู่แล้วไงคะเราก็จังหวะคือมันชุลมุนด้วยแหละในสนามบินนะคะกระเป๋า
อ่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เขาไม่ได้รูดซิปแหละ แล้วก็เหมือนมีคนจะพยายามเข้ามาช่วยกดบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมใจดีจังเลยคนนี้
อ่าฮะ
เราก็หลวมตัวเชื่อว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีอีกคนนึงมาเป็นตัวละครใหม่เล่นแบบบ้าๆนิดนึงเราก็จะแบบว้าทำไมคนนี้มาอย่างนี้ จังหวะนั้นแหละเขาก็หยิบเอาเลยค่ะ
อ๋อเขาเป็นขบวนการ
หยิบไปปึกหนึ่งเลย
ขบวนการ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้
เท่าไหร่
สองคนประมาณ2-3 หมื่นบาทเนี่ยแหละค่ะ
โอ้
ในนั้นนะ
ย
แล้วมารู้ตัวตอนไหน
คะ มารู้ตัวตอนลงจาก tram แล้วค่ะ คือเขาช่วยกดตั๋ว tram นะคะ แล้วก็พอลงปุ๊บแม่ก็รู้สึกว่าเออทำไมเงินแม่เหลือเท่านี้ ก็เลยแบบ โดนแล้วแหละถ้างั้นอะไรเงี้ย แล้วก็มานั่งลำดับเหตุการณ์กันว่าโอ้ผู้หญิงคนนั้นแน่เลยที่เข้ามาช่วยเรากดบัตรเพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เขาต้องมาช่วยเรา
อ่า
เขาช่วยยกกระเป๋าขึ้นรถด้วยนะรถไฟด้วยนะ
อ่า
คือก็ต้องขอบคุณมากที่ช่วยแต่ก็คุ้มเงินที่
อันนี้
ไม่เขา
เสียไป
อันนี้
คิดเป็นค่านี่ไงค่ายกกระเป๋าให้เรา
ค่าบริการ
30,000 บาท
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่โดนเลย
นี่จะทำให้คุณแม่หน่อยไปเลยหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกเขาก็นอยค่ะ แต่ว่ายังโชคดีที่เขาไม่ได้เอาไปทั้งกระเป๋านะเขาเอาไปปึกหนึ่งพาสปอร์ตทุกอย่างยังคงอยู่เนี่ยค่ะ
อ่า
ก็เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่แบบ อย่าไปนึกถึงสิ่งที่มันเสียไปแล้ว เราก็จะต้องมีความสุขกับวันอื่นๆที่มันเหลือไปอยู่อะค่ะก็เป็นครั้งแรก
เราเป็นการทำบุญรับไว้30
โอ้
ฟาดเคราะห์
คุณแม่ทำให้
ดีนะที่เป็นเงินแม่
แต่คุณฟาดก็คือคุณแม่
ใช่ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะก็จะมีปัญหาจุกจิกมากมายในทริปนี้ แต่ว่าเราก็ผ่านไปได้ด้วยความที่ไปกันผู้หญิงสองคนด้วยแล้วเดียก็ต้องเป็นผู้นำเหมือนอารมณ์เป็นไกด์เลยอะตอนนี้เดียแข็งแกร่งมากเดียสามารถพาทุกคนไปเที่ยวได้โดยที่แบบไม่หลงไม่อะไรแน่นอน
เออ
เปิดบริษัท
ซึ่งที่ผ่านมา
เปิดทัวร์เปิดทัวร์
ที่ผ่านมาเราไม่เคยโดนอะไร
ไม่น่า ไม่เคยโดนเลยค่ะไปเที่ยวคนเดียวยังไม่โดนเลยอ่ะไปเที่ยวคนเดียวก็ตั้งหลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่หรอกอยู่คนเดียวมันโฟกัสแค่ตัวเองไงคะเราก็จะเดินไวมากจะทำทุกอย่างเหมือนคนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะไม่ค่อยสนใจแต่พอไปกันสองคนแล้วกระเป๋าใหญ่เยอะมากอ่ะมันก็ดูแบบ
เออ
ใช่ก็เป็นเป้าเลยค่ะ
อ่าฮะอันนี้ได้บอกคุณแม่ไว้ก่อนไหมว่าเออแม่ต้องระวังตัวนะเพราะแน่นอนเราก็ชื่อ
ต้องระวัง
บอกเราคิดกันแล้วเราจะระวังตัวแล้วแต่ก็ยังโดนจนได้อันนี้จริงแม่เขาบอกไม่ให้เล่าให้ใครฟังนะทุกคนรู้หมดแล้ว
เล่าแล้ว
รู้หมดแล้ว
แต่แม่เขานอยไหมฮะตัวเขาเอง
เขานอยเขานอน
หน่อยทำคลิป
ไม่หลับอ่ะวันนั้นอ่ะเขาบอกเขานอนไม่หลับเลยนึกถึงหน้าผู้หญิงคนนั้นที่เอาเงินไป
แค่
เขายังจำได้ไหมเขายังจำได้ไหม
จะได้เงิน
เราก็ยังจำเดียยังจำได้อยู่เลยตอนเนี้ยแต่ก็บอกว่าแบบดีแล้วมันเท่านี้คนอื่นเขาโดนมากกว่านี้ดีที่เราไม่ต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ไปการแจ้งความอะไรที่นั่น
ไม่ได้ผลหรอกค่ะ
เออ
เขาไปถึงไหนเราก็ไม่รู้คือทุกคนตำรวจจะบอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติคือมันเป็นคดีเล็กอ่ะ
รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้
เออ
เราเขาจะไม่มาสนใจอะไรเรายิ่งนักท่องเที่ยวด้วยยิ่งแบบต้องรีบกลับประเทศแล้วเราก็คงไม่ได้มาแบบเอาเรื่องอยู่แล้ว
เออ
ถือว่านั่นแหละค่ะฟาดเคราะห์
อันนี้มันเกิดที่สถานีรถไฟหรือ
เกิดที่สนามบินนิสค่ะ
เออเมืองนี้
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า รถไฟ cancel ทำให้ที่ต้องมาสนามบินนิสเพื่อจะซื้อตั๋วเครื่องบินในวันนั้นต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ 40,000 บาทโดยใช่เหตุ
เออ
อะไรอย่างนั้นนะคะมันหลายอย่างมาก
story
กระเป๋าเดียวตอนนี้ไม่มีแล้วเอ้ย
อ่ะโอ้ย มันต้องมาสิมันต้องมาสิ
ไม่ได้ เนี่ยค่ะกลับมาทำงานหาเงินใหม่แล้วค่ะปั๊มปั๊มปั๊ม boost boost energy เนี่ยค่ะกลับมาทำงานหาเงินใหม่แล้วค่ะปั๊มปั๊มปั๊ม boost boost energy
ปั๊ม เงิน ปั๊ม เงิน เออบูทเอเนจี
พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมันทำให้ทริปนั้นมันนอยไปเลยไหมพี่เดีย
มันไม่สนุกเลยไหมมันไม่
มันน้อยแค่วันนั้นละค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมาพอเปลี่ยนเมืองปุ๊บทุกอย่างลืมหมดแล้วค่ะเราก็พยายามระวังตัวเองก็เตือนตัวเอง
เราเติมกลับไปให้คุณแม่ไหมคะเงินที่คุณแม่หายไป
อุ้ยยังไม่ได้เติมเลยไม่แต่แม่เขาก็รู้แล้วว่าแบบทริปเนี้ยลูกสาวก็ดูแลแหละอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่เขาแลกมาเพื่อไปใช้ของเขาเขาก็มาใช้เงินเราต่อไม่เป็นไร
อ่า อ่ะถามเรื่องหนึ่งบ้านหลังคารั่วคือเขาซ่อมนะแต่หนูไปไหว้เจ้าที่
อ่ะเรื่องบ้าน
ไม่คือหนูอ่ะหลังคาบ้านรั่วแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายปีแล้วแล้วก็ หนูซ่อมแล้วค่ะก็คือว่าเรียกช่างมาซ่อมแล้วแต่ว่าขอชัวร์เถอะ
อ่า
เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะด้วยความเป็นคนไทย100%นะคะเราก็จะแบบขอไหว้เจ้าที่นิดนึงเผื่อว่าเราทำอะไรที่แบบไม่ดีไม่งามหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ราบรื่นขอให้ซ่อมแล้วจบ100%ขอให้ไม่มีอีกแล้วหลังคารั่วเพราะว่ามันเจ็บปวดหัวใจมากนะพี่ๆเพราะว่าเวลามันตกลงมามันรั่วมาเป็นโจ๊กเลยอะแล้วหนูก็
อ่า
เออ
เหมือนเล่นเกมต้องเอากระถางแบบไป
เอาถังมาลองเหรอ
เอามาอีกแล้วมาอีกจุดหนึ่งแล้วเรารั่วตรงหลอดไฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากกับการซ่อมบ้านแล้ว
อ่า งั้นแสดงว่าซ่อมมาหลายรอบแล้วทีเดียว
หลาย หลายรอบยัง
หลาย
ถ้าอย่างนั้นนะ
ทุกปีค่ะทุกปีเลย
อ่า อ่า
ปีนี้ทำใหญ่เลยค่ะคือเปลี่ยนหลังคาหรือหลังคาหมดเปลี่ยนรางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีนี้
พี่รับ renovate แล้วลูกเออ
เพราะว่า
หลังไมค์หลังไมค์ได้
โอเคโอเคได้รู้เรื่องไม่หรอกเขาบอกว่าปีนี้ปีจอก็เป็นปีชงด้วยก็มีคนทักแล้วแหละว่าจะต้องเสียเงินนะแต่ว่าถ้าเป็นกับเรื่องบ้านอย่างน้อยก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยมันก็ถือว่าดีแล้วค่ะเป็นการฟาดเคราะห์ไปก็แก้ชงไปค่ะ
อ่า แล้วทำไมเราโยงไปยังเจ้าที่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าที่
เป็นสายพุทธมากอ่ะรู้สึกว่าแบบ สบายใจเลยเราทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วอยากไหว้เจ้าที่ก็จัดโต๊ะแล้วก็ไหว้เจ้าที่เลย
อ่า
เผื่อทำอะไรไม่ดีไม่
แล้วก็ขอ
ก็มีแต่
ถูก
ย้าย
คนทักมาตลกอ่ะแบบ ตลกดีอะไรอย่างเงี้
จะมีถึงขั้นทำบุญบ้านใหม่อีก
ย จริงๆเดียทำไปแล้วเดียกะว่าเดี๋ยวรอทำทุกอย่างเสร็จสรรพปุ๊บจะทำบุญบ้าน
เลย
อีกรอบ
อ๋อ อ่ะแล้ววันเกิดผู้ชายให้อะไรไหมคะ
เออจริงลืม
ก็มีก็ให้นิดหน่อยค่ะให้ของขวัญ
แหวนนิ้วนางข้างซ้ายป่ะ
ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีค่ะยังว่างอยู่
เอาแหวนล่ะ
อ่า
<laughs> ไม่มีก็เป็นของขวัญปกติทั่วไปเลยค่ะปกติเป็นกระเป๋าค่ะใช่ค่ะ
เป็นเครื่องประดับ
กระเป๋าเติมที่ <laughs> หายไปเหรอ
ไม่ก็
เติมเหรอ
เหมือนเขาก็ให้แบบตามธรรมเนียมแล้วค่ะก็ไม่รู้จะให้อะไรก็เดี๋ยวอันนี้ละกัน
เป็นใบที่เรา request ป่ะหรือว่าเขาแบบซื้อมาให้เองหรือเซอร์ไพรส์หรือ
ตอนนี้คือเหมือนกับไม่เขาไม่เซอร์ไพรส์แล้วค่ะเขาบอกว่าเราไปเลือกด้วยกันเถอะเพราะว่า
อ๋อ
เอาไปเลือกด้วยกันเลย
กลัวจะไม่ถูกใจกันอะไรเงี้ยมันก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไปดูด้วยกันละกันจะได้ถูกใจนะ
แล้วก็จิ้มเลย
เราก็บอกว่าอันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ง่ายๆไม่มีอะไรเลย
เขาทำถูกแล้ว
จะเปิดตัวไหมจะเปิดตัวไหม30ละได้เรื่องงามยามดี
เออ
รอก่อน
เอา
อีกแล้วรออีกแล้ว
แต่เธอก็ไม่ได้ปิดนี่เธอบอกว่าถ้าเจอที่ไหนคือใช่
ไม่ได้ปิดถ้าเจอก็เดินมาทักได้เลยมาถ่ายรูป
ซึ่งไม่เคยมีใครเห็น
คือไม่เคยเอาพามาเดินว่า
ได้เลย
เขาไม่เคยเดิน
สิไม่เคยเจอ
เขาขี้อายค่ะเขาเองเขาก็กลัวกล้องเหมือนกันเขาก็ยังไม่กล้าถ่ายรูปเลยทุกวันนี้
วันนี้เข้ามาไหม
ไม่ได้มาค่ะโอ้ยอย่าได้หวังจะเจอค่ะคนเยอะขนาดนี้นู่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
อยากรู้
เปิดตัวอีกทีตอนขอแต่งงานเลย
ก็รอดูค่ะ
อ่า
พี่เดียค่ะขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งคือพอด้วยแบบช่วงนี้นางเอกที่มีแฟนเราไม่ได้เปิดตัวบางกระแสมันก็แบบโดนโยง
อ๋อ
หรอทำไมนะ
เอาเอาเลิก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 
หรือว่า
มันมีเรื่องอะไรนะ
โดนโยงว่าหรือว่าแฟ
ว่าแฟนมีแฟน
นมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
เออมีแฟนอยู่แล้ว
เราอาจจะเป็นโลกใบที่สองใบที่สามของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นโรคใบที่สอง
ไม่มีหรอก
เราเช็คแล้ว
เราเช็คชัวร์แล้วใช่ไหม
เราเช็ค ชัวร์เว้ยทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันต้องกลับไปเช็คใหม่ละ ไม่มีเราก็ค่อนข้างคุยกันตลอดแล้วก็ค่อนข้างจะรู้จักกันมาประมาณหนึ่งแล้วล่ะค่ะไม่น่าจะมีเวลาไปซอกแซกขนาดนั้น
นี่ เอาละ
ทำไม
แต่
สงสัย
เราดูไม่
อาจจะเก่งกว่านั้น
ละ
มั่นใจ
เดี๋ยวกลับไปถาม
เริ่มเป๋เริ่ม
ทำไมเราดูแบบ
อุ้ย
เป๋
กลับไปถาม
ไม่มั่นใจ
ก็
อีกรอบ
เลิกลัก
ทักซะน่ากลัวเลยอ่ะ ก็ดูกันไปดูกันไป
แต่ได้เห็น
เออ
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็รู้กันเอง
เขาบอกว่าถ้าเปิดอ่ะมันคนมันจะได้ช่วยเช็คไง
อ่า
ก็เป็นไปได้น่าสนใจเดี๋ยวขอกลับเดี๋ยวขอเก็บไปคิดเป็นการบ้าน
ก็ มัน
แค่หลังแค่หูอะไรอย่างงี้ก็ช่วยได้
อ่า
เปิดแค่นี้ก็ยังช่วยได้
เขาเปิดวาร์ปได้เลยนะ
ได้โอเค
<laughs>
รับเรื่องแล้วค่ะรับเรื่องค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดียนะขอบคุณค่
ได้
ไอเสิร์ต
ะ